สวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะอยู่กับเฟจจุงเองแล้วก็มาตินวอลเกอร์นะคะพี่มิก
ใช่เย่
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ใน Smilekrub โอ้เย่
เย่ โอ้ หลักๆเลยที่มาเล่นสมัยครับนี่เพราะว่าจุคัดเล่นไม่ได้ <laughs> ชีวิตน่าเศร้า มาตินผู้ลงไป100 กว่าคลิปแล้วแต่ตอนนี้เล่นจุคัดไม่ได้
ไปรอเล่นกันแหละใช่ไหมล่ะ
มาเล่นกับเฟจจุงนะ
โอเค เดี๋ยวเฟซพาไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุด spawn เดี๋ยวพี่ up เป็น worker นะคะ มันจะเป็น rank worker มันก็จะมาเกิดตรงนี้ ถ้าตอนนี้พี่ทับ spawn พี่ก็จะไปเกิดอยู่บนนู้นเหมือนเดิม โอเค
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค
อันนี้ก็จะเป็นโซนทำงานนะคะ โซนทำงาน
อ่า
ก็
โอเค
จะเอาไว้พวกขายของอะไรอย่างนี้ แล้วนี่ก็จะเป็น warp zone
อ่า
เดินตรงไป เราจะไปบ้านกันดีกว่า บ้านเฟจุง
โอเค go go go
มีแบบ ที่มีเข้ามานี่ป่าให้เงินเลย
นี่
นะ
มีคนให้มาแล้ว20,000 นี่
20,000
แรงอัปเกรด
นี่ พิมพ์ตามเลย rank upgrade ไม่ต้องมีมาตินวอลเกอร์นะ
โอเค
<laughs> เขียนว่า rank upgrade เฉย แล้วพี่มีก็จะเป็น
อัพ you need to pay more 50อีก50
อ๋อโอเค เดี๋ยวต้องไปนี่ก่อน ตีทุบบล็อกให้ได้50บล็อกก่อน
โอเค
มันก็จะ อันนั้นมันคือเขาเรียกว่าบล็อกเขาก็จะเป็น เหมือนว่าตอนเล่นเราก็ต้องทุบบล็อกอะไรอย่างนี้ด้วยแบบเรามีตังค์เดียว up ไม่ได้ เอ๊ะ ให้เราเหมือนร่วมสนุกไปด้วย
อืม
ไป
50บล็อกเชียว
50บล็อกเอง เฟสตอนนี้มี 80,000
โอ้โห
<laughs> โอเค เราเดินไปสุดเลย แล้วจะเจอชนเผ่าสเกล4ตัว
นี่ไงใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ฝั่งนู้น <laughs>
โอเค เฟสอยู่ บานาน่า จะไปอยู่บานาน่ากัน
สี
คลิกขวาเลย
ไป โอเค
โอเค แล้วก็ไปเหยียบ go page เหมือนเดิมนะคะ เหยียบอันไหนก็ได้ไปเหมือนกันหมด
ไป
เอาแตกตึ๊ก มันยืนไม่ได้เลย <laughs> โอเค
<laughs>
เดี๋ยวเฟสรออยู่ตรงสปาว เดี๋ยวสักครู่
โอเค แฮ่
โอเค เดี๋ยวดูคำสั่งก่อน
โอ้โหคน แน่นตุบ
อันนี้คำสั่งนี้เอาไว้สุ่มที่ให้เราเกิดนะคะ แต่พี่ก็ไปกับเฟสนั่นแหละ แล้วนี้ก็ set home ธรรมดาทั่วไป โอเค เดี๋ยวไปบ้านเฟส เดี๋ยวพี่พิมพ์ตามที่ NYX พิมพ์อะ
โอเคเลย
TPR
TPR ใช่ปะเพชรจุง
PR แล้วก็เฟสจุง ครับ เอ
โอเค
มาร์ตินวอลเกอร์ โอเคเนี่ยแหละบ้านเฟจุง
โอ้
เดี๋ยว
มีความ medieval
แอดโพอย่างไร
สวยงาม
โอ้เสียงมาเสียงมา
PS อันนี้มี Protect ด้วยบ่
นี่เนี่ยเฟซโพเนี่ย
อ๋อ
ลบอย่างเดียวเหรอต้องลบทิ้งเหรอ
PSS ปะ
ไม่ได้นะ
ทับ PSS Martin Walker Protect อ๋อ
E Z S S เหรอ
อันนี้ไม่น่าจะใช่
ไม่เป็นระบบเขาทำเองอะดิ
นั่นสิ
เฟซเลยไม่รู้อะ ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ทั้งเซิร์ฟไม่มีใครทราบเลย P Z S S
ไม่มีด้วย
ทับ P Z ก่อนแล้วกันทับ P Z
นี่ไงเพียบเลย PZ โห
มันไม่มีบอกว่านี่ไง
โนเนตก่อนไปให้พี่มิกฮะ โนเนตก่อน พี่งง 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 Create Clear marker อืม
โดเนทก่อนผมไป ก็คือเขาให้ของก่อนไปไง ทำกัน
อ๋อ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ คุณบอม
เดี๋ยว เฟซว่าเฟซต้องลบออกเหรอ
ขอบคุณมากครับ
Z
มีหมีด้วย
โอ้ นั่นแหละมันมีคนมาไอ้นี่เฟซ
มีหมูหมีหมี
โอเครีมูฟแล้วทุบได้เลยจัดไป
ปั๊บ เย่ <laughs> มีเพชรด้วยโอ้โหเพชร
นี่อ่ะน้องเขาให้
20 ก้อน พี่รู้อย่างเดียวว่าเพชรในเซิร์ฟนี้มันหายากมากๆใช่ไหม
คน
<laughs> โอ้รักเลย
ได้เนี่ยอันนี้ก็มีคนโดเนทให้เฟซอยู่เดี๋ยวเฟซ แอดไอ้นี่ให้ล็อก
มาก เขิน
วี มาติน วอลเกอร์อโลนผิดไม่ใช่อยู่ในพวกวอลกัน
Walker Alone คุณจะไม่เดินอย่างเดียวได้ แล้วเราจะอับอายไม่ด้วยกัน <laughs> เป็นฟุตบอล
เออ แล้วก็พี่ลองไปทุบของเลยทุบเอา50บล็อกเลยนะไปทุบข้าวไป
ทุบ ทุบ ทุบท็อตได้ไหม ลองดูก่อน
ทุบ ทุบอะ
แรงอัปเกรดอ่ะได้
ทุบเลย
พร้อมถอดเอ้ย เอ้า เฮ้ยทำไมหมัดพี่แรงจุง ต่อยสองทีบล็อกหายเลยอะ
อ๋อมันเป็นแรงเอ้ยมันเรียกว่า
เยี่ยม
MMO MMO อะไรสักอย่างเนี่ยนะมันเป็นระบบอุ้ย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 
ไม่มีหมีกัดมีความหมีกัด
สมน้ำหน้ามันเอามาปล่อยเองนั่นแหละ อ๋อเฟรนผิดนี่ว่าทำว่าแล้วทำไมมัน
พอละแม่
ดูมันตาย มันตายเพราะไอ้นี่
มันหมีตบตาย
อ่า
ดิบ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ อ่าลองเปิดกล่องได้เลยนะคะ
ไปแล้ว
เฟซทำให้เรียบร้อยละ
ไอ้บอทคืออะไรอ่ะเฟส เห็นพี่เห็นเต็มไปหมดเลย
บอทคือเหมือน AFK ค่ะ ตัวให้ฟาร์มมัน โอ๊ย <laughs> ให้ฟาร์มมัน
User entered your channel.
อ้าวสวัสดีครับพี่เต้
อ๋อ
อ้าว
ได้แล้ว
พี่เต้สวัสดีค่ะ ก็ต้องอัดคลิปเลยกัน
ครับสวัสดีครับ
ให้มันยังไงฟาร์มมันเกิดอะบอทอะให้ช้างมันโหลด ต้องพูดงี้ปะ
อ๋อ
เออ ให้ช้างมันโหลด นั่นแหละ คนเขาก็นิยมเอาไปวางไว้ตามฟาร์ม
เฟส
อ๋อ
เอา
ยศ
แบบไอเต้เพิ่งเข้ามาเนี่ย
อ๋อ ยศได้ค่ะ กู้
คลิปกันอยู่ป่ะเนี่ย
ใช
อ่า
่
โอ้กันมาตามกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไรอะไรอ๋อ
นี่เราก็ทำ rank up ไม่ใช่อย่างนั้นสิเฟยมาขุดไอ้ที่ดิมาทุบแล้วก็วาง
ไม่นี่ไงตั้ง 22บล็อกแล้วเหลือ22บล็อกเอง
เนี่ยก็ทุบไปเลยอ่ะ แล้วก็เอาไปขายได้ด้วย ได้ตังค์นะเนี่ย
เอาเหรอเออ
ชุดละตั้ง144 บาทนะ
เอากลับ โอ้นี่เฟส the farmer
ใช่ก็เนี่ยในคลิปเฟซด้วยทำอะไรอะก็นั่งทุบทุบทุบวางทุบวางทุบทุบวางอย่างเงี้ยทั้งวันเลย
มีโอ้โหมีความฟาร์มกว้างมาก
โอ้ยเดี๋ยวเฟซพาไปดูมันมีมโหฬารเลย44,000บล็อกอะ <laughs> ฟาร์มข้าวอย่างเดียวอะ
เย้ worker
ได้เป็นยศที่
เย้
ก็
congratulation
นี่นี่นี่ เอาไป
นี่มีอาหารด้วย
นี่เอาชุดนี้ไปเลยอะ เอาชุดนี้ไปเลย เดี๋ยวเฟซใส่ชุดนี้
ปรับ โอ้โห
เอออะอันนี้บ้านจริงๆบ้านเฟซแกะแบบมาจากในจุกุคัตนั่นแหละ
แยม
แต่เฟซสร้างไม่เหมือนนะเห็นป้าดูมาดู มันมีความคล้ายคลึงถูกปะ
สวย ออกจาก medieval
เนี่ยดูอันนี้ ก็ลอกๆมา
อันนี้
แรกเราก็จะเก็บรวมกันไว้เลยนะคะเราจะไม่แยกใดๆทั้งสิ้น
เออ
เกียจบไหม <laughs> เพราะยังไงเด็กก็ donate มาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หาเองหรอก
มีความสบาย
อันนี้พูดจากใจ
<laughs> พี่เก็บแร่หน่อยพี่จะเอา obsidian ไง
ช่วงแรกๆก็เล่นแบบนิดนึง
ปั๊บ55โอ้โห นี
นี่ในกล่องนี้เฟสมีอีก
่ มีนี่ด้วย
โอเค เดี๋ยวขอบคุณน้องคิดคงใช่ป่ะเขา donate ของให้เฟสเนี่ย เป็นเพชร2เม็ด กล่อง แล้วก็ยา speed อีก9รอ9เยอะแยะมากมาย แล้วก็ในกล่องนี้ก็มีอีก
โคตรหิน
ของ NYX นั่นแหละ ปึ๊บ เก็บมา9เม็ด แล้วก็มีต้น
โหเป็นแอดป้ายเร็วมาก
ด้วย
<laughs>
ใช่ ก็ Ctrl C Ctrl V Ctrl C Ctrl V
มีความแอดป้ายเร็วมาก หนึ่ง พี่จะเป็นมาร์ตินชาวไร่ <laughs> แล้ว merchant ของเฟนนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ไอยศ merchant ของเฟนนี่คือยังไงอ่ะ
อ๋อ ก็ ยศ มันจะเป็นไง เดี๋ยวเฟซให้ดูในวิกิอ่ะ ลองทับ help ดู มันก็จะขึ้นข้อมูลให้ แล้วพี่ก็ต้องลองไปดูค่ะ skill ต่างๆ rank เนี้ยมันจะทำอะไรได้บ้าง ว่าแบบขายของอะไรได้บ้าง
อ๋อ มันเป็นแรงเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างงี้
worker ก็ ทำ ขายหิน ขายดิน ขายอะไรดีกว่า ขายอะไรไม่รู้ ต้อง up ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม ตอนนี้มัน
ถ้าจะปั๊ม BC ลองทับ BC ดู ก็จะขึ้นข้อมูลให้ว่าเนี่ยเราทุบไปเท่าไหร่ เราวางไว้เท่าไหร่ อ่าฮะ
นะ
ฟาร์มก็ขุดได้เลยเรื่อยๆ มีเยอะมาก เยอะจนเหนื่อย
โอ้โหพี่เห็นแล้วพี่ท้อแท้ในการขุด เหลืองอลามเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเฟซพาไปดูอีกฟาร์มเปล่า เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะไปดูพี่อยากรู้
ทับ spawn เลย
พี่ ขุดนิดเดียวพี่ท้อแท้แล้วเนี่ย ไป
ต้องขยันเล่นอะหาตังอะไรเงี้ย
อ่ะ อ้าว มากินตรงนี้เหรอ
โอเค มา รอ
โอเค
โอเค แล้วก็มาคลิกที่ NPC
NPC
แล้วเราก็จะกลับมา แล้วก็ไปสตรอเบอรี่
อืม อ๋อ มีสตรอเบอรี่ด้วย
มันจะแยกเซิร์ฟกัน มันจะแยกเซิร์ฟกัน แต่ละเซิร์ฟมันก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามา spawn เข้า spawn เลย ยืน
<laughs> พี่ใช้ถังก็ได้ มีความใช้ร่วมกันไม่ได้
<laughs>
<laughs> ตัวใหญ่มากตัวพี่ใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยว
โอเค
พี่ TP มาเลย TPR Face
โอเค โอเค
นะ
อุ้ยมีความอุ้ยสวย โอ้โห
โอเคพี่อยากรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนพี่เดินมานี่
โอ้โห พี่ท้อแท้เลย
พี่เนี่ย
พี่เห็นแล้วพี่ท้อแท้เลย
44,000 บล็อก มีขนาดเท่านี้สีเขียวๆเนี่ย คือฟาร์มข้าวหมดเลย
โอ้ อันนี้เพชรทำบ่ โอ้
บอของคนอื่นเขา
อ๋อ
เฟซตอนช่วงแรกๆก็มายืมเขาใช้เหมือนกัน
ตกกระจาย
ให้ตั้งตัวไง โอ้
พี่นึกว่าเพชรมานั่งวาง <laughs> อันนี้คืออาหารฟรีบ่
ไม่ได้วางขนาดนั้นป่ะพี่ แต่ก็ทำได้นะอันเก่า ไม่นะอย่ายุ่งกับของเขานะเนาะเดี๋ยวเฟซไปเอาให้กลัวจะโดนกระทงเหลือเกิน
<laughs>
แต่ทุบเนี่ยทุบได้ทุบฟรี แล้วก็เอามาขายได้
โอ้โห อันนี้ หนึ่งสอง
แต่
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้ทับโฮมที่บ้านเนาะ
อุ้ย มันมีปราสาทด้วย
สวยมาก
อ๋อใช้ทองกันเหรอโอ้โหมีความรวย มีมาด้วย
อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งของเขานะมันเช็คได้เวทล็อกใจเย็นกันนะ
<laughs> โอ้ น่ากลัวมาก
น้องและเสียวไปทุบ แบบนี้นะก็มาทำผิดนี่50
แน่นอน
บาทเลยนะ
50 บาทประเด็นที่พี่ไม่ได้เสียเพชรเสีย <laughs> บอกกันเลยที่เรา
ไม่ นอกจากพี่จะโดนด้วยเฟซก็โดนด้วยนะ
อ้าวใช่บอก โอ้โห
เออ
รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าจะสนไม่ได้ แล้ว
What the fuck เลย มันก็ไม่มีแล้วเนี่ย
สวยมาก ครับผมเลยใช่บอกอ้าวเพชรไปไหนอ๋อนี่
เฮ้ยอันนี้เขารวยมากเขาติดอันดับนี่ นั่นไงบอท ยืนอยู่นู่นน่ะ
อ๋อบอทเป็นอย่างนี้นี่เอง
เขาก็สร้างได้เขาให้คนละ2ตัวโควต้า <laughs> คนละ2ตัว
สวัสดีครับ FK Point มันบอทได้ไหม
ยะ
<laughs> ไม่สนไม่สนไม่สน เดี๋ยวจะพาโดนแบนไปด้วยไม่ใช่
ทุบได้นี่ทุบได้แต่ต้องทุบทีละแถว
อุ้ยบ้านสวย บ้านสวยมากบ้านสวยมากค่ะ
<laughs> มี beacon ด้วย beacon เซิร์ฟนี้แพงมาก อันละแสน
โอ้แสนสมายบ่
อุ้ยไม่แสนหรอกมั้งกี่ไม่รู้อะ หัว
โห
เขาเรียกอะไร หัว Wither หัวละ50,000
มีความใหญ่มาก โคตรจะ modern สุดๆ
หนึ่ง
นี่ฉันเข้าไปฉันจะโดนแบนไหมเนี่ย
สุดๆ เฮ้ยโดนเฮ้ยเขาไม่ได้ล็อกประตูเข้าได้
อ้า มีหมูด้วย โอ้โห โคตรสวย
ใช่ปะเรากลับบ้านเรา
ไป
รับสปาเหมือนเดิมจ้ะ
สปาโอเค
เดี๋ยวนี้
โอ้โห
นี่ บุ๊บปั๊บบุ๊บบุ๊บบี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 
อึ๊บ อยู่ด้วย ดึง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 
เฮ้ยคิดก็กลับบ้านเราเลยอะ
Teleport โอเค
พี่มิกไม่น่าได้ set home ไว้แน่ๆเลย
เสร็จแล้ว แฮ
อ๋อ
่ เสร็จหรือยัง เอามันต้องนี่ก่อนใช่ไหม ข้อนี้ก่อน
หนึ่งโต๊ะ แล้วก็ทับ home
User disconnected from your channel.
disconnect <laughs> พี่เตะออก
เขตโอเค
โต๊ะ
แหมเป็นไง
เรียบร้อยฮะ
ฉันบอกแล้วฉันทำผมไว้แล้ว
จับเลย ทำไมมันยังเป็น newbie อยู่วะ พี่เป็น worker ยัง worker แล้วนี่
พี่ว่าเป็น walker วอล์ก เกอร์
worker
จะ walker <laughs> จะเป็น walker ซะแล้ว
แต่ชื่อข้างบนมันเป็น newbie อยู่ไง
เราอาจจะยังไม่อัปเดต
นี่ตีฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ตีฟาร์มไป
โอ้โห
ลองทับ rank ดู แล้วมันก็จะขึ้นว่าข้อมูลต่อไปเราควรทำเท่าไหร่
ซิตี้เซน3 2003สมัย
ใช่2,300นั่นแหละมีตั้ง20,000ไม่ใช่เหรอ
<laughs> 20,000นี้ไม่ได้หาเองนะมีคนให้มา โอ้ยอีก6,000 บล็อก
นั่นแหละ ละ 80,000
You need to pay more.
ตีไปเลยฟาร์มเนี้ย แล้วมันถ้าตีแล้วมันจะขึ้นไอ้นี่ด้วยเห็นปะด้านข้างมันจะขึ้น
ฮาบาริซึม
ข้อมูล เออ นั่นแหละโก
โอ้โหมีความเยอะมาก พอก่อนพอก่อนวางไม่หวั่นไม่ไหวเหนื่อยนี่นะ
นี่
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
จะช่วยวางมาจ้ะ
นี่ดูพี่ skill การวางที่ถูกต้อง <laughs>
ถ้าไปอยู่อีกฟาร์มอันนั้นนะ
ไม่มีความสู้เลยหมู ตาย
โอ้โห เนี่ยเฟซแบบวาง
พี่อ้วกแตกแน่นอน
มันต้องตีทีละแถวอะแถวหนึ่งได้ประมาณชุดสองชุดอะ
โอ้โห
สามชุด เยอะมาก
พี่เห็นแค่นี้พี่ยังจะโอ้โหมีความท้อ
โอ้ขนาดเฟซเป็นเจ้าของเฟซยังไม่ทุบเลย
<laughs> เก็บนี้
นี่ไงคน up rank อีกแล้ว เออเรายิ่ง up rank แล้วก็
อืม
set home ได้เยอะด้วยนะ
อ๋อ
อันนี้เราเซตได้ที่หนึ่งเฮ้ย worker ได้สองแล้วมั้งได้สองที่แล้ว
ทับ set home 2ใช่ไหม
ได้
โอ้โหเหนื่อยเลยนี่แค่วางกันเนี่ย
ดุยดุย นี่เดี๋ยวเฟซจะไปสร้างบ้านที่อื่นอีกแล้วไปด้วยกันไหม
ป่ะ
บ้านนี้คือยังไงเดียมันก็อยู่ได้นะ แต่แบบความวุ่นวายมันเยอะอะเข้าใจเปล่า
ยังไงของวุ่นวาย
<laughs> เราจะหนีเด็กๆไป เห็นว่าด้านข้างฝั่งนู้น
อืม
คือตรงเนี้ยเฟซโดนเกลียนเยอะมากสามคดี โดนปีนเข้ามาบ้าง โดนทุบกระจกบ้าง โดนตีฟาร์มบ้าง อะไรเงี้ย
แดม
เราจะหนีกันไป TP มาเลยฮะ
แจ่มเลย เอ่อ
ไกลมากเห็นไหมกี่หมื่นบล็อกนะหมื่นกว่า
14,000แทบ15,000
เนี่ยแหละ ห่างไกล เดินมาได้ก็เดินมาแล้วกัน
โอ้สวยด้วย ตรงนี้สวยด้วย
ไม่มีคนด้วย
โอ้เฟนมาได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะเดินมาเลย
หลอกหลอกทับไอ้นี่ไง ทับ
<laughs> Why
WILD ใช่
win one
แล้วก็ขุดเหมืองก็ได้นะเนี่ย
อุ้ย อ๋อตาฝาดนึกว่าเจอสปอน
อ๋อ มันชอบอย่างนั้นแหละ มันกันเอ็กเรย์
อืม
แล้วก็ขุดแร่ทุกครั้งก็ต้องปักไฟด้วยนะ
ได้เบย เป็นกฎใช่ไหม รู้สึกแต่ก่อนที่เล่นอยู่นี่เคยไปนั่งอ่านอยู่ใช้เวลาว่างมาก
ได้เลย 40กว่าข้อ เยอะมากๆนี่แหละคงสร้างกันแถวๆนี้แหละ
โอ้ตรงนี้ โอ้โหทำเลโคตรดี คือดี
เดินไปอีกก็เหมือนเกือบจะออกทะเลแล้ว ไกลเกิน
เพชรอยู่ไหน เพชรอยู่
อยู่ ขึ้นมาไปไหนอะเอานู่นนู่นนู่น
อ๋อนี่ไง
นี่อยู่นี่
เย่ อึ๊บอ่ะตกน้ำ
แล้วตรงนี้มันเป็นติดป่าสองป่าด้วยเห็นไหมป่าสนกับป่าฟอเรสธรรมดา
โอ้ตรงนี้ทำเลดีมากเลย
แล้วมีแม่น้ำด้วยไว้ตกปลาได้ด้วย คุ้ม
มีความทำเลดี มองออกไปก็เจอภูเขา
ด้านหลังก็ฮิวเอาไว้หา emerald ฟิน
<laughs> เสียงมีความฟินมาก
เลวินเหรอ ไม่ใช่ มันก็จะได้ขุดหาแร่ง่ายๆด้วย ไม่มีใครแย่ง
จำเลย แต่ก่อนนี่ที่เขามาเล่นเซิร์ฟ
นั่นแหละ
Smilekrub นี่หาแร่ยากมากเลยพี่ไม่เคยหาแร่เจอเลยเศร้า
โอ้โห
<laughs> คือคนไปขุดหมดจริงๆอะแบบขุดแบบหมดสุด
ได้ ตอนนั้นมันแข่งกันขึ้น หน้าเว็บอะที่มัน ให้อะไรนะ คนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟอะ
ๆโอ้
มันก็ต้องแข่งกัน ระวังตกนะจ๊ะ เฮ้ย แถวนี้มีคนเคยมาแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ เคยมาเมื่อ
มีทอ
6 วันที่แล้ว
อ้าวเฟซเช็คเฟซอะไรเฟซเช็คยังไงอ่ะ
อันนี้ค่ะ เอาไปเลย
อ๋อมี bedrock
แล้วก็คลิก
อุ้ยอุ้ย เอ้า bedrock พี่หาย
ไม่หายหรอก พี่กดแล้วก็กดขึ้นไป ห้องที่พี่วางของ
อ๋อนี่ไง มันต้องคลิกซ้ายหรือคลิกขวา คลิก
คลิก คลิก คลิก คลิกซ้ายค่ะ จึ๊บ
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้พี่ก็คลิกขวาแล้วเต็มที่เลย ว่าเลย
คลิกขวาคือการวางให้มันเช็คว่าบล็อกนี้มีใครทำอะไรบ้าง
โอ้โห อะไรอย่างนี้นี่เอง
มันก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ มันก็ต้องดูแล้วแต่ สมมุติถ้าแบบเราทุบของเนี้ย
Microphone activated.
ก็เอาคลิก ทุบเอา มันก็จะเช็คได้
อืม
มีอะไรอีกนะ แถวนี้ก็สวยนะเนี่ย ติดแม่น้ำ
โหมีทะเลตรงนู้นมีแม่น้ำมีน้ำตกไหลสวยมาก
ใช่ เฮ้ย แถวนี้ของเรา ของ เรารู้ว่ามันติดเลย
เห็นนะ อรั้วปิดนี่คือเป็นการจองพื้นที่เขตใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตัดต้นไม้ก่อนละกัน
อุ๊ย
อุ้ย
ตัดไม้
ต้นไม้ที่เราล้มได้เหรอ
ก็พี่ไปคลิกขวา
<laughs> ตกใจ
คลิกขวาคือการใช้ skill ทั้งหมด
อ๋อ เฮ้ย โหมีความแจ่มต้องไปลองตัดต้นไม้ใหญ่
แต่มันต้องนี่นะ มันมี cooldown
ๆรอครูดาว อ๋อ ต้องลองละต้นไม้นี้ ใหญ่มาก อะ
ไม่ได้แล้ว
ครูดาว
cooldown หมดไง
<laughs> 200กี่นาทีเนี่ย4 นาทีหรือ5 นาทีได้
แหละ
อุ้ย
ตัดให้หมดด้วยมันเป็นกฎ
ใช่กำลังดูอยู่ว่ามันหมดหรือยัง <laughs> เดี๋ยวมันไม่หมดก็จะซวยกัน โอเคหมดแล้ว
เราต้องเป็นผู้เล่นที่ดี
หมดแล้ว
จ้ะ
กำลังจะวิ่งไปเลยเมื่อกี้หันจะงักเลยหมดยังวะ
ทุบทุบ
ไม่หมดที่กูซวยเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
โอเคกลับบ้านเราดีกว่าล่ะเราไปอยู่บ้านเราดีกว่า
ปั๊บ โอ้โหมีความสว่าง
เรืองรองไปด้วยข้าว
บ้านหลังนั้นก็สวย
บ้านนู้นของ NYX ไงมันมาอยู่ใกล้เรา
โอ้โห โคตรมีความสวย
เราทุบกัน เนี่ยปั๊มไม่นี่มันเลยเนี่ย
Sugar cane
ปั๊ม BC เนี่ยทุบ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 อย่างเดียว เอาไว้ปั๊ม มันแต่มันยังขายไม่ได้เพราะยศยังไม่ถึง
มีความเศร้า
เหล็กไปเอาได้นะคะเต็มเลย เหล็กเนี่ย
โอเช ยังไม่รู้สึกยังจะไม่ต้องการสักเท่าไหร่ในช่วงนี้
ตรงนี้แหละรวยๆ
<laughs> ใช่เมื่อกี้ ที่มีน้องให้มาตั้ง20เพชร มีเทียนชาร์จด้วยนะบ้านอุ้ย
เก็บทำเป็นบล็อก จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ เดี๋ยวเก็บยา speed เอามาใส่ ยา speed ก็เหลือๆเลยจ้า
โอ้ยเพชรเพชร อ๋อพี่ตก พี่ตกรูซ้ายพี่ใจหายหมดเลย
ของไม่ตกพี่ไม่ใช่จุกุขัดของไม่ตกตายของไม่ตก
ยิงตัวแล้วกันบิงอาจารย์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ โอ้โหแต่ขึ้นไกลอยู่งั้นนะเนี่ย เอาคุณแบบนั้นมานิ่งได้ด้วยบ่อุ้ย
ไม่หรอกก็เซตกันนี่ไปแล้วไง มันไม่ได้หรอกแต่ เราทำไอ้นี่แล้วอะ แถมตรงนี้เป็นที่ของเรา ก็มีถ้าจะขึ้นก็ทับโฮมขึ้นก็ได้นะคะไวดี
รู้สึกไกล
แล้วก็ปิดด้วยนะคะทางขึ้น ปึ๊บปิดละ เอาปิดประตู
อ่ะ นี่คลิปที่จะเปิด2ประตู ป้าย private แน่นอน
อ๋อ
โอเค30นาทีแล้วเดี๋ยว part แรกสำหรับผมก็ประมาณนี้ก่อนของเฟซจุง part ที่อะไรแล้วน่าจะเยอะแล้ว
ครับผม ไม่หรอกนิดเดียว เอาวางด้วยเอ้ยจะกระต่าย
โอเค โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ปิดคลิปแล้วฮะ
episode หน้านะครับสำหรับ Smilekrub Server ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย